พี่ปอไหม
พี่บิ๊ก ของพี่บิ๊กนี่ไม่มีอะไรเลย มีให้เอาปมที่เราเกลียดใครไม่ชอบใครเลย
ไม่เน็ตกินยัง
ยกโทษให้ใครไป
ผมไม่มีใคร
ไม่ให้อะไรอ่ะ
ไม่เกลียดใครแล้วตอนนะเพราะเราเหมือนเราจัดการชีวิตเองแล้วแหละว่าเก็บไปก็เท่านั้นไม่ได้ให้ตังค์มากินข้าวไม่ได้พ่อไม่ใช่แม่ไม่สนใจ
เนี่ยเกลียด ไม่
หมายถึงแบบ
หรือมีภาพ
เกลียดคือเรายังอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่สนใจเขาแล้วคือนั่นคือหมายถึงแบบ
นี่เขากินไม่หมดมากินต่อ
ไม่ได้มีความรู้สึกอะไร
เกลียดนี่ไหม
รุยงาอร่อยหอม
มันแรงนะไม่เคยนะเกลียดอะ
เกลียดคือมันต้องเป็นคนที่มาทำร้ายเราแบบหรือทำคนที่เรารักเราถึงจะเกลียดมันแต่ไม่มีอย่าเกลียดอะ
เกลียดไม่ได้เหรอ
เมื่อก่อนนะเคยมีเกลียดมันพอตอนเนี้ยไปเกลียดเขาทำอะไรวะเขาทำอะไรวะอะไรเงี้ยมันก็เริ่มคิด
จริงก็เนี่ยหลัง
อยู่ดีๆก็เกลียดอะไรอย่างนี้เหรอ
เคยเป็นไหม
ชนวิก็ไม่มีเลยเห็นปะร้อง
ไม่ชอบเขาเรียกว่า
อย่างเงี้ย
บางทีจนแบบเกลียดเลย
เขาว่าไม่ชอบเหอะ
บางทีนี่แบบเกลียดที่หน้าเลยจนที่ไม่รู้ตัว
จริงไหม
มันจะมีบางคน ที่เห็นแล้วแบบ ไม่ถูกโฉลกเคยไหม อะไรวะแล้วเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะเขาอยู่เฉยๆของเขาอะ
คนหนึ่งใช่ไหมพี่ปอเรียกว่า
ไม่หมายถึงแบบ ที่เคยผ่านมา
รู้กัน รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
เรื่องชอบหลงได้เลย
เรื่อง อะไรวะพี่เค
ทำไมจะต้องรู้อ่ะ อุ้ย โอ้
เมื่อกี้เราคุยอะไรกันนะที่คุณบิวบอกให้เงียบอ่ะ บายคุยกับพี่นะอ๋อผม จริงถ้า week นี้เขาบอกเขาจะย้อมสีให้เราเลยใช่ปะ
ย้อม
ก็ week ที่แล้วเขาบอกว่า